ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ด Free Fire นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ด Free Fire นะครับถ้าอยากได้โค้ด Free Fire นะครับก็ต้องเข้ามาดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับพี่มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับก็คือเป็นกิจกรรมหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีทุกสัปดาห์นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับมีทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับพี่มีหมายเลข1กับหมายเลข2มาให้โหวตนะครับก็คือ หมายเลขแต่ละหมายเลขนะครับจะมีของแต่ละหมายเลขด้วยนะครับถ้าชอบหมายเลขอะไรหรือว่าชอบของหมายเลขนั้นแจกโค้ดซื้อรหัสฟรีดูคลิปนี้ให้จบซื้อในเว็บนุกเกอร์โซนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยไม่โกงไม่เกรียนเข้าสินค้าลดราคาพิเศษมีหัวค้างคาวจาก 5,000 เหลือแค่ 99 point เท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวรอเวลาเปิดขายนะครับทุกคนตอนนี้เปิดขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือซื้อเลยละกันนะครับเนาะได้จริง ๆด้วยนะครับทุกคนรีวิวให้เขาหน่อยละกันนะครับเสื้อเฟสไปรีวิวกันนะครับมีหัวค้างคาวจริง ๆด้วยนะครับคุ้มมากแค่ 99 บาทเท่านั้นนะครับใครอยากซื้อกดเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับมีสินค้าลดราคาพิเศษทุกวัน นะครับก็ให้โหวตเต็มที่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าทุกคะแนนโหวตนะครับเนาะจะมีผลแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่จะไปรวบรวมคะแนนแล้วก็เอามาเฉลยนะครับเนาะในวันพรุ่งนี้เราก็แจกของในวันพรุ่งนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้พี่จะให้โหวตนะครับเนาะแล้วก็พี่เชื่อว่านะครับเนาะก็คือแบบว่าหลายๆคนอยากได้แน่นอนนะครับสำหรับของที่พี่จะให้โหวตวันนี้นะครับก็ถือว่าวันนี้พี่ให้โหวตแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันพรุ่งนี้พี่จะมาแจกนะครับก็ถือว่าพี่ขอรวบรวมคะแนนนะครับเนาะ1วันละกันนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับเนาะจะมาแจกเป็นคลิปตอนเช้านะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าวันนี้ทุกคะแนนนะครับเนาะจะมีผลแน่นอนนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้โหวตนะครับก็อย่าลืมโหวตละกันนะครับเนาะย้ำนะครับว่าทุกคะแนนมีผลนะครับเพราะว่าพี่จะรวบรวมทุกคะแนนจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับก็เป็นคนคอมเมนต์เยอะที่สุดนะครับเนาะแล้วก็เป็นคนอยากได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมที่จะเข้ามานะครับเนาะก็มีเยอะเหมือนกันของฟรีก็มีเยอะเหมือนกันนะครับกิจกรรมของพี่ก็มีเหมือนกันนะครับก็คือสำหรับหมายเลข1ในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของหมายเลข1ในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นทางด้านของลูกซองควงนะครับเนาะก็เป็นลูกซองควงสีม่วงตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าลั่น2นะครับเนาะแล้วก็บวกความเร็วในการ reload นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะแล้วก็ลูกซองควงปัจจุบันนะครับเนาะก็คือจะมีการลงไปด้วยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับหรือว่าอยากสะสมไว้ตอนนี้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็โหวตได้เลยนะครับลูกซองควงอยู่หมายเลข1นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าพิมพ์ลูกซองควงก็ได้นะครับเนาะหรือว่าพิมพ์หมายเลข1ก็ได้นะครับเนาะสามารถเข้ามาแล้วโหวตได้เลยนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับเพราะว่าพี่เห็นหลายคลิปแล้วนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับมาคอมเมนต์นะครับว่า อยากได้ในส่วนของลูกซองม่วงนะครับเนาะอยากได้จริงๆอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับถ้าอยากได้ในส่วนของลูกซองม่วงนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่มีนะครับเนาะมาแจกด้วยนะครับจะได้ถาวรด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาหมายเลข2นะครับเนาะสำหรับหมายเลข2นะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือบัตรกาลิน่ามูลค่า300 บาทนะครับเนาะถ้าตีนเพชรก็ประมาณ 1,060 เพชรนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่ามีคนอยากได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีคนขอเพชรมาเยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็คือเอาเป็นว่าพี่แจกให้ละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของบัตรกาลิน่านะครับก็อยู่หมายเลข2นะครับพิมพ์คำว่าบัตรกาลิน่ามาได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าตีเป็นเพชรนะครับก็คือว่าเป็นพันกว่าเพชรเลยนะครับเนาะหาดีนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหาดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับเนาะแล้วก็หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับเนาะทุกคนก็อย่าลืมละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบหมายเลขอะไรนะครับก็โหวตให้เต็มที่นะครับเนาะย้ำนะครับว่าโหวตให้เต็มที่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าพี่จะเข้าไปเช็คด้วยนะครับเนาะว่าคนไหนกดไลค์กดแชร์หรือเปล่านะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าลืมละกันนะครับเนาะสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับกดทุกคลิปยิ่งดีเลยนะครับเนาะพี่ยิ่งชอบเลยนะครับแล้วก็พี่จะมีการแจกของส่วนตัวให้ด้วยนะครับเนาะถ้าอยากได้ของฟรีจากพี่ก็คือกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะพี่ชอบมากๆนะครับสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็วันนี้มีกิจกรรมของเกมด้วยนะครับเนาะใครที่แบบว่าได้เล่นไปแล้วบ้างนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าเพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับเนาะน่าจะเปิดให้เล่นประมาณ2วันนะครับวงน้องกับเป็นวันนี้นะครับเนาะก็เป็นวันที่2นะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็มีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เก็บโทเค็นก็คือจะไม่สามารถรับของฟรีได้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะใช้โทเค็นเป็นหลักเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าถ้าเราอยากได้ของฟรีนะครับต้องมีโทเค็นเท่านั้นนะครับเนาะถ้าไม่ได้โทเค็นนะครับเนาะก็คือจะไม่มีในส่วนของฟรีแน่นอนนะครับก็คือเราจะได้ไปเก็บโทเค็นนะครับเนาะถ้าถามว่าโทเค็นสามารถเก็บได้จากไหนอะไรไงนะครับก็คือโทเค็นสามารถเก็บได้ในโหมด 44 โหมด rank แล้วก็โหมดธรรมดานะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่า1เกมนะครับเนาะเราสามารถเก็บได้ไม่เกิน20อันนะครับเนาะแล้วก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าหาไม่ได้ง่ายด้วยนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าโทเค็นอันนี้นะครับเนาะเอามาทำอะไรนะครับก็คือโทเค็นตัวนี้นะครับสามารถมาอัพเลเวลได้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเลเวลนะครับทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับเนาะก็คือเป็นเลเวลนะครับที่แบบว่าสามารถอัพได้นะครับก็ตรงล่างขวานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถอัพได้นะครับก็อัพถึง4เลเวลได้นะครับเนาะเราก็รับของฟรีจุดไหนพี่นะครับเนาะก็คือสำหรับซอยรับของฟรีก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับเนาะตอนที่เราอัพเลเวลเราก็รับของฟรีได้เหมือนกันนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าแค่อัพเลเวลนะครับเนาะเราก็สามารถรับของฟรีได้แล้วนะครับเนาะแต่ก็ของฟรียังไม่หมดเท่านั้นนะครับยังจะมีทางด้านของกิจกรรม login ด้วยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรม login ก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้ครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้ถาวรนะครับเนาะแต่ GM จะไม่แจกแบบถาวรเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่า จะให้เราสะสมกล่องหรือว่าสะสมเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับเนาะจนกว่าจะครบ100นะครับเนาะถ้าเขาเข้ามาเล่นนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าเราเข้ามาเล่นทุกวันนะครับเนาะแบบไม่ขาดนะครับเราจะได้ครบ100แล้วก็ได้ skin ปืนแบบถาวรนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าหัวการตลาด GM ดีมากนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็น skin ปืนนะครับที่แบบว่าจะแจกให้แบบฟรีนะครับแล้วก็ได้ถาวรนะครับเนาะที่จริงยังมี100นัดอีก1 skin นะครับเนาะที่แบบว่าจะแจกให้แบบถาวรนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับภารกิจรายวันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเป็นทางด้านของภารกิจรายวันนะครับที่แบบว่าแต่ละวันเราจะได้ทำนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะเราก็มารับตรงนี้ได้นะครับเราก็จะมีกล่องปืนด้วยให้เราสะสมเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรดีเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณเลยครับเนาะเมื่อเราอัพเลเวลนะครับก็คือแบบว่าเราจะได้ในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของบัตรเพชรบัตรปืนบัตรอีโบนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะแล้วก็เราสามารถมารับตรงนี้ได้อีกนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าจะมีให้เราทำภารกิจนะครับหรือว่าเก็บโทเค็นนะครับเนาะแล้วก็มารับข้างในได้อีกทีนึงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เราสามารถรับได้นะครับเนาะ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมสายฟรีที่สามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ท่าทางกิจกรรมตัวนี้ก็มีนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีเยอะมากๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าของฟรีก็จะมีแบบว่ามีบัตรเพชรนะครับเนาะมีหัวหานแมวนะครับก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็อันต่อไปนะครับก็เป็นทางด้านของบัตร EVO อะไรประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะเราสามารถไปสุ่มอันอื่นต่อได้อีกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะเมื่อเรารับในตรงนี้แล้วนะครับเนาะเราสามารถไปรับในส่วนของกิจกรรมได้นะครับเนาะก็คือเมื่อเข้ามากิจกรรมนะครับเนาะเราก็จะเจอของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับสามารถรับได้เลยนะครับเนาะจะรับยังไงก็ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็คือเอาเข้ามาแจกให้ฟรีแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็มีทั้งชุดมีท่าทางฟรีนะครับเนาะมี skin ปืนถาวรนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าโคตรคุ้มเลยนะครับเนาะเพียงแค่เราทำภารกิจรายวันนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin หมัดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะเพียงแค่เรานะครับสะสมหัวมือนะครับก็เป็นทางด้านของโทเค็นตัวนี้นะครับให้ครบ3อันเท่านั้นนะครับก็สามารถรับ skin หมัดตัวใหม่ได้แล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเท่นะครับเนาะสำหรับ skin หมัดนะครับก็แอบคล้ายๆเดิมอยู่นะครับก็แอบคล้ายๆ skin หมัดคอบบ้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะมีคนคิดเหมือนพี่หรือเปล่านะครับเนาะเปลี่ยนแค่เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์นิดนึงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้วันนี้สามารถสุ่มได้แล้วในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะก็คือมีทั้งช่องพี่แล้วก็มีทั้งในเกมนะครับเนาะสำหรับช่องพี่ก็คือจะมีทางด้านของ สกินลูกซองม่วงแบบฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของเพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะก็สามารถเลือกรับได้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของในเกมนะครับที่แบบว่าแจกสกินปืนถาวรนะครับเนาะมีการเก็บโทเค็นแล้วก็แจกท่าทางถาวรนะครับแล้วก็แจกของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ก็สามารถเข้าไปรับกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย